ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปดู บริเวณด้านในของบ้านโอ่งของเรานะคะ ของลุงเทพนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไง นะคะโอ้โห มีพัดลม นี่นะคะ บรรยากาศข้างใน ไฟฟ้า นี่นะคะ นี่ น่าอยู่ไหมเย็นนะตัวเอง ถึงเป็นนี่ มียาสามัญประจำบ้านด้วยนะคะ โทรศัพท์ ลมเปิดได้นะคะนี่เย็น ยิ่งเปิดพัดลมนี่ยิ่งเย็นเลยนะ ไม่ร้อนนะ แต่ถ้าร้อนมากๆเนี่ยแค่เอาน้ำฉีดด้านนอกตัวเองให้โอ่งมีความเย็นหรือว่าเอาผ้าหนาๆปกคลุมโอ่งแค่นั้นความเย็นก็จะเข้ามาด้านในแล้ว อยู่ข้างในไม่เคยเข้ามาดูสักทีมันไม่เย็น นี่ แกทำน่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนเนาะเปิดตรงไหนวะ นี่เปิดไฟแล้วนะคะ ไม่เคยเข้ามานะ บ้านโอ่งลุงเทพ นี่เป็นกลางวันนะคะ นี่เป็นกลางวัน นี่ ด้านนี้ก็จะเป็นท่อที่ต่อออกมานะคะจริงๆแล้วก้นโอ่งมันจะอยู่แค่นี้นะ นี่แค่นี้แล้วเรา ลุงเทพก็เจาะมาอีกนี่ ด้านหัวก็จะเป็นตรงนี้นะคะ นี่โอ้โหมีลิ้นชักเก็บของอย่างดี นี่เป็นช่วงกลางวันนะมีรูระบายอากาศตรงนี้ด้วย ประตูปิดเปิดอะไรเราจะปิดก่อนนะไม่เคยเข้ามาสักทีนี่เวลาปิดมันเป็นแบบนี้ มีรูระบายอากาศด้านขวา ด้านซ้าย มันไม่ร้อนนะตัวเอง นี่บริเวณภายในนะคะ บ้านโอ่งกรุงเทพ ไม่ได้เข้ามาดูสักทีนะคะ นี่มีโทรศัพท์มีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบนะคะ หลอดไฟไว้ด้านบนนี้นะคะ แล้วเวลานอนนอนยังไง ลองนอนดูก่อนนะ เดี๋ยวจะนอนดูก่อนอ่ะกลับด้านก่อน <laughs> ถ้าเกิดเรานอนอย่างเงี้ยเท้ามันก็จะพอดีนะต้องเฉียง หน่อยต้องเฉียงเอาเท้าไว้ด้านนี้นะคะ มันก็จะพอดีถ้าเฉียงได้แต่ถ้านอนแนวตรงนี่ขาเราจะไม่ได้แต่ถ้านอนเฉียงๆแบบนี้ได้ หัวเนี่ย คนที่มีความสูงสักประมาณ160 60กว่าก็ได้ เฮ้ย เราลองแบบ กลางวันนั้นเนี่ย มันมีลม ถามว่าโอ่งมันก็ตากแดดนะ แต่มันไม่ร้อนนะ อันนี้คือสภาพจริงเลย เราเหมือนว่ามันจะอึดอัด แต่มันมีลมระบายมีพัดลมมีอะไร มันก็เหมือนบรรยากาศข้างนอก มันก็มีแล้วร้อนก็ร้อนเหมือนที่อยู่ในบ้านนั่นแหละ นะบรรยากาศมันอย่างนี้จริงๆเปิดออกไป บ้านโอ้นะคะ มาแล้วทำไมลุงเทพชอบมานอนในโอ่ง นี่จะเป็นห้องนอนลุงเทพนะคะ เก็บอย่างเรียบร้อยเลยแล้วก็ปิดไฟ แล้วเราจะไปถ่ายข้างนอก นี่นะคะ เราก็ไม่ได้เคยมาเปิดดูสักทีนี่เปิดไฟดูด้านนอกมีไฟฟ้าต่อขึ้นไปอย่างดีเลยนะคะ นี่เราปิดไฟก่อนนะคะปิดพัดลมก่อนปิดพัดลมก่อนนะคะ สวิตช์ไฟ ปิดไฟ นี่มีตู้ยาสามัญด้วยนะจ๊ะ ไม่ธรรมดาเลยนะคะนี่ อ่ะ นะคะบ้านโอ่ง นะโอ่งนั่งโอ่งบ้านโอ่งที่เรามองเห็นนะคะบางคนผ่านไปผ่านมาอาจจะไม่รู้ว่าด้านใน มันเป็นอย่างไรนะจ๊ะ นี่บ้านโอ่ง ปิด ปิดปิดปิดอ่ะปิดประตู ปิดนะคะแต่ถ้าฝนตกนะคะ ฝนตกก็ปิดอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ บ้านโอ่งของเรานะคะ หนึ่งเดียวในชานตะลูดนะคะ ดูหุ่นไล่กา นู่นนะคะหนึ่งเดียว นี่พี่ชายชอบทำอะไรที่แบบ ความคิดสร้างสรรค์อะนะคะ